สำหรับ ใคร ที่ ใส่ torque Twh บางทีซื้อมาใส่ก็อาจจะยังไม่รู้ก็เนี่ยครับมันปรับได้2ระดับนะ ระดับแรกก็แบบนี้ดั้งเดิม ให้ผมเรียกแบบบ้านๆได้คือมันขึ้นก่อนแล้วมันค่อยเลี้ยวซ้ายเห็นไหม กับอีกระดับหนึ่งคือ เลี้ยวซ้ายเลยทะยานเลยเพื่อนอะไรประมาณนี้นี่มันทำไมมันกล้องมันขยับไปขยับมาอย่างเงี้ยวะอ่ะวางแม่งเลย อันนี้เนี่ยพอดูออกใช่ไหม คราวเนี้ย ไอ้ torque เนี่ย ไอ้อย่างเงี้ย มันก็ จริงๆแล้วมันก็ดีอะนะมันเอาไว้สำหรับแบบว่า เบิ้ลเครื่องได้อะเบิ้ลเร่งเบิ้ลอะไรคือไล่ เหมือนอารมณ์เหมือนกับว่าเร่งเครื่องก่อนแล้วค่อยปล่อยคลัตช์อะนึกออกไหม วืดเร่งไปถึง 2-3,000 รอบแล้วก็ปล่อยคลัตช์ก็ปึ๋งก็ไปก็คือพูดง่ายๆว่ารถมันจะมี torque อะมีแรงอารมณ์เหมือนกับว่า torque อันนี้เอาว่าถ้าเกิดขึ้นเขาว่ามันดีอะ ขึ้นเนินขึ้นเขาจอดตรงนั้นแล้วบิดขึ้นเขาดี ส่วน torque อันนี้เหมือน torque ทางเรียบอะผมพูดเป็นอย่างนี้ดีกว่าอันนี้คือบิดปั๊บแม่งไปเลยไม่มี torque ไม่มีเร่งเครื่องกล่องคือรอบเครื่องคุณเท่าไหร่บิดมันก็ไปเท่านั้นเลยพูดง่ายๆถ้าเกิดคุณต้องการบิดแล้วมันกระโดดไปเลยอ่ะอันนี้คือแม่งใช่เลย กำลังเครื่องก็มีผลนะแต่ส่วนมากแล้วทุกคันที่ใส่ torque แต่งมาก็เปลี่ยนเป็นร่องนี้ครับ ร่องเฉียงๆอย่างนี้ ประมาณนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ดูแล้วกัน แป๊บนึงเดี๋ยวเปลี่ยนให้ดู เห็นไหม เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนมาเป็นช่องหันเฉียงแล้วช่องเฉียงนี่คือบิดแล้วไปเลย พูดง่ายว่าไอ้ช่องเนี้ย ช่องที่ขึ้นก่อนแล้วเลี้ยวซ้ายกับช่องเฉียงเลยเนี่ย ถ้าแข่งกันจริงๆอะนะ เขาเรียกว่าอะไรอะ ถ้าออกไฟแดงกันอะมันก็กินกันเป็นแผ่นเหมือนกันนะกินกันเป็น5 เมตรอะ3 เมตร5 เมตรอะเฉพาะออกตัวเนี่ย ก็คือพูดง่ายว่ามันมีผล เรื่องออกตัวเหมือนกันคือก็ว่านะ คุณซื้อ torque แต่งใส่คุณก็ต้องอยากได้เรื่องการออกตัวหรือเปล่า หรือว่าคุณ ถ้าเกิดคุณอยากได้ท้ายแรงคุณไม่ต้องซื้อ torque หรอกคุณซื้อเฟืองท้ายเพิ่มเดถูกไหม ก็เนี่ยคุณอยากได้ต้องการ ออกตัวกระชับขึ้นออกตัวดีขึ้นคุณก็ต้องซื้อ torque ก็ถูกแล้วครับก็เนี่ยครับ torque แต่งก็ต้องเปลี่ยนเป็นอย่างนี้อยู่แล้วแต่มันเป็นข้อดีของทางเรียบนะ ถ้าแบบนี้ขึ้นเนินก็ไม่ค่อยไหวเหมือนกันนะ ซ้อนสองเพื่อนตัวหนักๆไปขึ้นไปจอดคอสะพานแล้วบิดขึ้นก็สู้แบบนี้ไม่ได้ ประมาณนี้ครับนี่เดี๋ยวผมก็อาจจะระบีอีกทีนึงเดี๋ยวให้ดูอีกทีนึง ทีนี้ เมื่อกี้ถอดออกมาเนี่ยจาระบีแห้งมาเลยแห้งเลยดีกว่าไม่เปื้อนมือเลยอ่ะก็เนี่ยครับ ใส่จาระบีเข้าไปใหม่ให้ครับแล้วก็ปิดเข้าไปใหม่ก็คืออัดจาระบีไอเทคนิคแบบนี้เนี่ย X Max ไอเขาก็ทำมานะครับ PTX ทั้งนั้นเลยคืออัดจาระบีเพิ่มครับเพราะว่าของเดิมมันแห้งหมดแล้วอะไรประมาณนี้ครับ ก็รถใครที่มีแบบนี้ torque แต่งไม่ต้อง torque แต่งก็ได้นะ torque เดิมก็ได้นะจะถอดออกมา ใส่ ถอดมาอาจจะระบีมันก็ได้นะก็ดีนะ เนี่ยครับแล้วก็เอาตัว ครอบมันใส่กลับไปที่เดิม แบบนี้ โอ้ยใส่ยากเว้ยโอเค จบการรีวิว ทอร์ค แค่นั้นแหละว่า ทอร์ค ส่วนมาก ทอร์ค จิ๊กโซ่เขาจะใส่เอียงๆมาให้เลยแต่ว่า ทอร์ค Twh ก็เป็นอย่างนี้แหละก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณนะครับรับชมกันก็มีประโยชน์ไม่มากก็น้อยครับ ประมาณนี้ครับ